ทั้งตอนสัมภาษณ์ทั้งหลังเวทีหอมก้งหอมแก
พี่อ๊อฟ
เรื่องอะไรเรื่องญาญ่า
้ม
ก็จริงๆพูดแค่หอมแก้มเองเหรอที่เห็นกัน
อ่า
อ๋อ
มันมีมากกว่านั้นเหรอ
วันนี้วันอะไรพี่นี่พี่
อ่า
ไม่ก็กอดไง
ไม่เห็นเหรอ
อ่
คะ
อ๋
กอดแบบ
า
อ
แนบแน่นเลย
เอ
เดี๋ยว
เอาจริงๆแบบตรงนี้พูดจากใจจริงเลยค่ะ
อ
ปกติย่าไม่ค่อยไม่เราไม่ค่อยชมกันเอง
อ่า
เรื่องเรื่องการแสดงค่ะ
อืม
เพราะว่าแบบ มันจะมีมันจะมีความในใจว่าอ๋ออยากทำให้ดีกว่านี้เรื่อยๆก็จะไม่ได้ชมตัวเองกันเองแบบเยอะๆแต่ครั้งนี้หนูรู้สึก
มันต้องชมนะ
ภูมิใจแบบ
มาก
มาก
เกินทุกอย่างที่คิดไว้ที่เขาจะทำได้
พี่เชื่อเพราะว่าสายตาเราออกมาก
สายตามันเออมีคนมี
แต่
มัน
ได้ได้ดูกันไหม
เออ
ได้ดูค่ะ
คะ
ดูมีคนแซวว่าเออใช่
like มันแบบ beyond ทุกอย่างที่คิดไว้เลยค่ะ เพราะว่า
นี่คือ
เราได้ยินพี่แบร์ร้องซ้อมร้องอะค่ะ
เออ
ตั้งแต่แบบต้นมกเอ่อปลายมกราค่ะ
อ่า
จนถึงวันนี้ที่เขาไปแสดงจริงๆอะแบบ
มันยาวนาน
เสียงเขาแบบ
อืม
พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันจน
มันโอ้ my god ยังไงบ้าง
อ่ะ I'm so proud of him
โอ้
เออ
I'm oh my god
จริงๆตอนพี่จะแบร์ร้องเรามีการไปช่วยเขาต่อบทไหมหรือว่า
ไม่ช่วยฟังเฉยๆค่ะ
อ๋อ
เอาจริงๆอะหนูร้องหนูหนูหนูไปเป็นชาลีฟได้เลย
เออ
เออ อ๋อเพราะว่าเพลงชา
เพราะว่า
จำได้ทุกเพลงแล้ว
ลีฟฟังทุกวัน
ใช่
เออเพราะว่าร้องได้ทุกเพลงเกือบ
เออ
ก็ได้
ทุกเพลงแล้วไหม
ก็เกือบได้เกือบทุกเพลง
โอ้
แต่เขา
เออ
โห
บอกว่าเห็น moment หลังเวทีอะบอกว่าจริงๆอ่ะเราอะคือมิเชลตัวจริง
หวานมาก เออ
ที่บ้าน
อ่ะ
ใช่
ที่บ้าน
ที่บ้านคือมิเชล
มิเชลที่บ้าน
ที่ว่าเป็นมิเชลตัวจริง
ตัวจริง ไปไปยังไงไปยังไงเขาบอกว่าอันนี้เป็นเป็น
อ่าเอายังไงอะ มีมีคนอิจฉาไงว่า
เออ
อ๋อ
ยาย่ามีชาลีฟตัวจริงที่
เป็น
เออเป็นของตัวเอง
บ้าน
ย่าคือตัวจริงของแบลลี่ที่
เออ ว้า
เออ
บ้าน
แล้วอิจฉาอย่างหนึ่งคือเขาพกขนมปังก้อนที่ที่ที่แม่แผ่นอกตลอดเวลาเลย
อันนี้ อันนี้คือเล่าหรือ ขนมพันก้อน
โอ้
Chef's kiss
เอออันอันเนี้ยแหละเออ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกภูมิใจในของมากเลยค่ะ
เออเออ
เออ
เพราะว่า body ดีมากเลยย่ารู้สึก
ใช่
เออ
ว่านี่คือ body ที่ดีสุดของพี่แบร์เท่าที่เขาเคยปั้นมา
เออ อ่า
เออ
เคยคิดไหมว่าเสียงเสียงกล้ามหลังพี่แบร์อะจะเยอะขนาดนั้นคนกรีดให้อย่างเงี้ยเออ
คนกรี๊ดแบบหืม
เอาจริงๆอะสาบานเลยค่ะ
เออ
หนูยังไม่เคยเห็นมันเยอะขนาดนี้อะค่ะ
เออ
ว่าด้วยแสงสีเสียงมันมันช่วยแบบ
อ่า
ช่วย
ส่ง
light ให้ให้แบบชัดมากๆเลย
เออการันตีว่าอลังการที่สุดเคยเจอเท่าที่เคยเจอมาแล้วใช่ไหม
อ่ะแต่ตอนที่แสงไม่มี
เออ
หุ่นพี่แบร์ใช่ไหมคะตอนนี้หนูรู้สึกว่าอลังการสุด
ใช่ใช่
เออแล้วจริงๆหลายคนสงสัยว่าทำไมย่าต้องดูสองรอบ
อืม
ทำไมหนูต้องดูสองรอบ
เออ
เออ
support ค่ะ
เอ
เออ
แต่แต่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
อ เออ
ก็อวยแหละค่ะ แต่ว่ามันมาจากใจจริง
เออ
คือทุกครั้งที่ดูอะค่ะ มันจะมีmagic อะไรที่เกิดขึ้นใหม่ทุกครั้ง แล้วรู้สึกว่าพี่แบร์แบบแบบ
เล่นแต่ละรอบไม่เหมือนกันอ่า
มันมันต่างกันเล็กเล็กๆน้อยๆตลอดเวลาค่ะ
อ่า
แล้วแบบ หนูว่าจะน่าจะดูมากกว่าสองรอบแน่นอน
แต่
จริงๆ
ว่ากด
ได้ข่าวว่า
ในสองรอบนี้เรานั่ง
บัตรกดบัตรเพิ่ม
บัตร
แถวไหน
แล้ว
ซื้อแล้ว
บัตรกดบัตรไว้แล้ว
กดบัตรรอบสามแล้ว
เออ
ใช่ค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าแบบแบบ
เออ
ซื้อไกลเกินไปอ่ะหมายความว่า
อ๋อ
like แบบ in August อะค่ะ
อ่ะ
ซื้อตั๋วในสิงหาเดือนสิงหา
อ่า อ๋อ
แต่จะไปกดใหม่ซื้อเดือนนี้
อ่า
เออเลิศ
ก็เท่ากับว่ามากกว่าสามรอบละถ้าอย่างนั้นนะใช่ไหม
เดือนหน้า
นี่ต้องไปดูทุกรอบปะเนี่ยยาย่า
เออใช่เดี๋ยวจะไปซื้อเดือน
ไม่แต่แต่แต่เรา
เออ
หน้า
แต่เราเป็นแฟนพระเอกทำไมเราไม่ขอพระเอกอ่ะ
เดือน เออ
เราอยากอยาก
อยาก
support
เอ
support
เอ
สนับสนุนเพราะว่าเพราะว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลย
อ เออเราก็เรา
ยา
เออ
เออ
ญาญ่าอุรัสยาอยากกดบัตรเอง
ใช่
อ่ากำลัง
ตั้งใจจะ
มีมี trick มี trick ในการกดไหมเพราะว่าหลายคนก็ต้องแย่งกันเพื่อที่จะ
จะบอกว่าเออ
เพราะเหมือนเพราะว่าย่าซื้อเดือนสิงหาด้วยค่ะ
อ่าแล้วมันมันยังมีว่าง
อ๋อเหมือนกัน
มันยังมีใช่ค่ะเพราะว่าพาที่บ้านไปดูด้วยค่ะ
พอว่างอยู่เออ อ
อืม
แล้วเดือนนี้ยังมีที่นั่งสวยๆ
ืม
ไม่รู้ยังไม่ได้ดูของเดือนนี้
รอยาย่าอยู่ไหม เออ
เราเราเลือกที่นั่งไหมว่าเออมุมนี้ได้แล้วเราไปย้าย
เออ
ตอนนี้นั่งนั่งหน้าสุดมาแล้วแบบถอยหลังมาอีกหนึ่งกึก
มุม
ว้าว
ไม่เป็นไร
เออ
ตกใจ
เออ
ตกใจ
เออ
เดี๋ยวจะแบบแบบซื้อแบบถอยหลังมาอีกนิด
อ่
จริงๆพอพอ
นึง
า
พอวันนั้นย่าได้คุยกับพี่แก้มไหมอ่ะ
เออแก้มคุณอ่า
คุยค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้าง
เขาน่ะเขาน่ารักมากเลย
อ่า
สำหรับย่าย่ารู้สึกว่าแบบแบบพี่แก้มเขาเป็นสเปคของย่าแล้วกันนะคะ
อ่
อ๋อ
แบบ like like she's so แบบ
า
she's very beautiful
อ่
อ่า
ค่ะอือฮึ
า
แต่มีคน
ก็เลยแบบ
แต่อย่างในฉาก
แซว
fan girl นิดหน่อย
อ่าคือสมัครเลยสมัครเป็น
เออ
fan girl แล้ว
ชอบมากเสียงเขาแบบ
ใช่
อ่า
ขนลุก
แต่มีคนบอกว่าหน้าเออ
เรามีให้กำลังใจเขายังไงบ้างเพราะในฉาก love scene เขาไม่ค่อยกล้า
เออ
สัมผัสตัวพี่แบร์มาก
ช่วงแรกๆรอบ
เหรอ
ใช่เรามีอนุญาตเขามาหรือว่ายังไง
แรกๆรอบแรกๆเออ
เหมือนมันไม่โดนอ่ะเหมือนเราจะแบบ
มันมันมันแบบว่ามันแบบ
อ๋อโอเคค่ะ
เหมือนเขา
เออ
จับไปเลย
อ่า
ทำไมเสียงสูงฮะ
อนุญาต
ไปเลย
ย่า
จะได้แบบแบบแบบทุกคนจะได้
อ่า
โอ้ยไม่ได้มันมันคือการแสดงค่ะเราไม่ได้เราไม่ได้
เออ
เออ
ห่วง
ไม่ได้ห่วงเหมือนกัน
ไม่ได้ห่วงแต่ห่วงเรื่องนี้ไหมเพราะ love scene จูบจริงห้าสิบห้ารอบ
เออ
หนูอยากจะบอกว่าหนูคูณเลขไว้แล้วด้วย
เออคุณเล็กไปด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเรื่องเพราะว่าครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบ
ได้ได้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
คุณเรียกว่าต้องจูบเท่าไหร่อะเหรอ
ครั้งหนึ่งมันจูบสามรอบนะ
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็คูณห้าสิบสามไปสิคะ
โอ
ห้าสิบห้าไป้ ร้อย
ย่าแต่ยังไม่รวมซ้อมนะ
เออ
ไม่ซ้อมไม่นับ
เขาเขาไม่จูบ
ไม่นับ
ซ้อมไม่นับ
ทั้งหมดร้อยห้าสิบรอบร้อยห้าสิบจูบ
ก็คือทุกวันตอนกลับบ้านนะคะ
เออ
เขาบอกว่าลืมอะไรหรือเปล่า
เออ
เอาเอาคืนมาเลย
แสดงว่าต้องคืนเท่ากับที่เขาจูบเลยน่ะ
ร้อยห้าสิบ
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปทดเอาทีหลังได้ค่ะ
อ้
โอ้ย
หรือว่าต้องคูณคืนให้อีกคะคุณ
าตายแล้วตายละตายละเออ ตายละ
อ๋อยังมีอีกทั้งชีวิต
อ้า
แต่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 
ย เออ
แต่
ตอนที่ดูอะค่ะย่ายังแบบพูดว่าแบบเอาอีกเอาอีก
เออเออ โอ้
เออเออไม่เพราะ
ค่ะ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่หมายความว่าอยากให้เขาแบบเล่นอีกเล่นอีกเอาไปเลยเต็มที่
เออ
อ่า
อย่าอย่า
นี่ล่ะ
ยืนยันตรงนี้ว่าเราไม่ห่วง
อย่า ใจ
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
กว้าง
โอ้ no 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 มันคือการแสดงค่ะแล้วก็ย่ารู้สึกว่าแบบ choreograph ทุกอย่างแบบ
อ่า
แบบแสงที่กระทบอุ้ย spoil ไม่ได้แสงแสงที่กระทบในฉากนั้นอะมัน
อ่า
อืมสวยมากเออ
ดูแบบ emotional มากหนูยังแบบ
จุดโรแมนติกเนาะ
ย่าใช่ค่ะมันโรแมนติกมากชอบมากอยากเอาอีก
เออแต่มีคนแซวว่าย่ากับพี่แก้มคล้ายๆกันหน้า
ค่ะ หรอ
เออ
โอ้
ได้เนาะ
เอ่ออ่ะใครที่ยังไม่ดูดูก็ฝากเชิญชวนในขายของ
เออ
ค่ะก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆค่ะมัน
ให้ฟังหน่อย
มัน มันดีมากๆมากๆจริงๆค่ะแบบแบบรู้สึกว่าคำพูดอธิบายมันมันสื่อไม่ครบในความแบบว้าวของของ
เออ อ่า
performance ครั้งนี้ค่ะก็ฝากฟ้าจรดทราย The Musical สองพันยี่สิบสี่ด้วยค่ะ
อ่ะถามถึง moment ที่ไปเจอกับคุณลียองเอเดจัง
อืมอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
กึ
แต่คือใน
มเป็นยังไงบ้าง
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ตำนาน รู้สึกเป็นยังไงไหมไปแบบนั่งใกล้กันด้วย
ค่ะก็จริงๆอยู่ด้วยกันหลายวันพอสมควรค่ะก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วเขาเป็นคนที่ take care ตลอดเวลาค่ะแล้วเขาถามว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมเหนื่อยไหมแบบ you บินมาตั้งไกลแบบ you แบบ jet lag ไหมเขาเขาก็ถามทุกวันเลยแล้ว
อืม
I felt very happy ค่ะ It was so nice
เหมือนมันมี moment น่ารักที่เขาจับหน้าเรา
จับ
เออ
ใช่ค่ะ
หน้า
เขินดีค่ะ
เออ
แบบหนูแบบ
เออ
เออได้ได้คุยกับเขาแล้วมันแบบเออ
Service พิเศษอะไรบ้างครับเขา service พิเศษ
เออ
เหมือนเขาเป็นห่วงตลอดเวลา
อ่า
ใช่ค่ะเหมือนแบบเหมือนแบบเขาเขาเขาถามตลอดเวลาว่าแบบเฮ้ยแบบแบบตอนที่ตอนที่
เป็นห่วงตลอดเวลา
you มาเดินทางมาเป็นยังไงบ้างหนาวไหมนะเนาะอากาศมัน drop ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาถามว่าเอาแจ็คเก็ตฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออเขาเขาดูแบบอบเขาดูอบอุ่นเนาะ
ใช่ค่ะอบอุ่นมากๆค่ะ
ดูเอ็นดูเรา
อ๋อ
ถูกไหม
เออ
น่ารักมากๆจริงๆค่ะสวยด้วยค่ะ
ได้
เออ
เออ
ได้ถามเขาบอกไหมว่าช่วยทำอาหารเกาหลีให้ญาญ่ากิน
อืม ไม่มากิมจิกันเหรอ
เออ
มากิมจิโชว์
แต่เขาก็พูดพูดเรื่องทำอาหารเกาหลีด้วยนะคะ
อ๋อ
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่า
เคยเคยได้เห็นผลงานเขามาก่อนบ้างไหม
อ่า
แต่จังกึมเนาะ
ดูค่ะดูค่ะดูค่ะเรารู้จักอาหารเกาหลีเพราะเขาเลย
เออแดจังกึม
มีสอนท่าไหม
เดดาดา
อะไรนะ
ไม่กล้าถามคนมันเยอะ
เออ
เออก็ถือ
เออแต่ก็เป็น moment น่ารักน่ารักอะ
ใช่ค่ะประทับใจมากๆเขาน่ารักมากๆจริง
เขาสวยขนาดไหนอะเพราะเขาอายุแบบมีอายุแล้วแต่เขา
ใช
ๆค่ะใช่ค่ะสวยสวยแบบ
ยังสวยมาก
like เอาอยู่มากๆทุกลุคเลยค่ะเพราะว่าเราเราเจอกันหลายๆวันจริงๆค่ะแล้วก็ เสื้อผ้าหน้าผมเปลี่ยนทุกวันแต่เขายังสวยมากๆ
เห็นใกล้ๆแล้วหน้าเด็กมากไหมคะหน้าเด็กเลยไหม
หน้าเด็ก
อ่า
จากตาเนื้อเนาะได้เห็นพิสูจน์ไปแล้วความสวยจริง
ตาเหนือ
เออ
สวยจริงค่ะ
เอ๊ะ
เออ
ที่สุดในตาเนื้อแล้วเนาะ
เออ
พิสูจน์แล้ว
รู้สึกว่าตาเนื้อสวยจริง
เออ
เออ
โอเคขอบคุณพี่ย่าค่ะ
เอ๊ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยากลับมาเป็นคนเดิมแล้วกัน
หน้าที่คือแล้วถ่ายรูป
ญาญ่าจ้า